สวัสดีพี่น้องชาวสวนถั่วทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาคุยกันเรื่อง ปลูกถั่ว ทำยังไงถึงจะได้เก็บยาวนานที่สุดนะครับ เพราะว่าถั่วเนี่ยเป็นอายุสั้น พืชอายุสั้นก็จริง แต่ถ้าเรามีการดูแลให้มันดีที่สุดเนี่ย มันก็จะเก็บได้นาน นะครับ ยืดเวลาไปได้หลายเดือน ถามว่าถั่วฝักยาว อายุการเก็บเกี่ยวจริงๆเนี่ยมันกี่เดือน นะครับ คือถ้าเอากันแบบตรงๆนะ พูดกัน ตามภาษาชาวสวน ตามคนที่ปลูกมาเนี่ยตามที่ผมปลูกมาหลายสิบปีเนี่ย คือถั่วฝักยาวที่มันให้ผลผลิต จริงๆเต็มที่นะครับ 2-3 เดือน นะครับ แต่ถ้าเรามีการดูแล จัดการ พวกเพลี้ยพวกแมลงพวกปุ๋ยอาหารเสริมต่างๆเนี่ย มันก็จะยืดเวลาไปอีก ได้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ต่อหนึ่งรอบที่เราปลูก ทีนี้ เราจะบำรุงยังไง ให้ถั่วเราเนี่ยเก็บได้นานที่สุด เท่าที่จะนานได้ มันก็ง่ายๆนะครับ คือการดูแลจำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงเนี่ยไอ้ตัวนี้เราก็ทำตามปกตินะครับ พี่น้องก็ฉีดพ่นไป อาทิตย์ละครั้งก็ว่ากันไปนะครับ แต่วันนี้คุยกันเรื่อง ยืดเวลาถั่ว ให้มันเก็บได้ยาวนานที่สุด ง่ายๆครับ คือปุ๋ยทางดินครับพี่น้องนะครับ ปุ๋ยทางดินเนี่ยสำคัญที่สุด โดยเฉพาะช่วงที่ ถั่วเราให้ผลผลิต เราจำเป็นที่จะต้องเติมปุ๋ยอยู่ประจำนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเติมทุกครั้งหลังเก็บนะครับ ถ้าพี่น้องเก็บวันเว้นวันแล้วก็ไปเติมทุกวัน มันก็ไม่ไหว นะครับ เพราะว่าถั่วฝักยาวหรือว่าพืชตระกูลถั่วเนี่ย เขาไม่ต้องการปุ๋ยถึงขนาดนั้น ไปใส่มากๆเนี่ย ใบมันจะงามถั่วมันจะงามเกิน ใบมันจะเยอะดอกมันจะน้อยนะครับ พอดอกมันน้อยฝักมันก็จะน้อยตามเหมือนกัน เวลาที่เหมาะสมนะครับ ในการใส่ปุ๋ย เพื่อยืดอายุเวลาเก็บเกี่ยวให้ไป ให้มันได้ ยาวนานที่สุดเนี่ย 5-7 วันครั้งนะครับ ใส่ ปุ๋ยเม็ดทางดินเนี่ย จะเป็นสูตรเสมอ 15 ก็ได้ หรือ สูตรที่มีตัวท้ายสูง เช่น 13 13 21 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ย เป็นสูตรที่ ผลิตดอก ผลิตฝักนะครับ สูตรตัวท้ายสูง แต่ถ้าพี่น้องไม่มีสูตรตัวท้ายสูงนะครับ ใส่สูตรเสมอ 15 ก็ได้นะครับ แล้วก็ทางใบเราก็เสริมจำพวกฮอร์โมน หรือปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ด หรือปุ๋ยทางใบเนี่ย ก็เน้นที่ตัวท้ายสูงเหมือนกันนะครับ เสริมทางใบ ก็ 5 วันครั้ง 7 วันครั้งเหมือนกันนะครับ ใส่อยู่ประมาณนี้ครับ แล้วถั่วของเราเนี่ยก็จะไม่โทรม การที่จะผลิตดอกผลิตผลติดฝักเนี่ย มันก็จะยืดเวลาไปได้หลายเดือนนะครับ ติดดอก ดอกก็อาจจะไม่ร่วงนะครับ ฝักก็จะดก ฝักก็จะสมบูรณ์ คือถั่วฝักยาวมันก็จะเหมือนพืชทั่วๆไป บางทีเรามองด้วยสายตา เราอาจจะเห็นว่าถั่วของเราเนี่ย ใบมันยังเขียว ใบมันยังงาม ยอดมันก็ยังเดินยังพุ่ง ก็ไม่ได้เสริมปุ๋ย แต่ในช่วงที่ให้ผลผลิต ในช่วงที่ติดดอกติดฝักเนี่ย เขาใช้พลังงานเยอะครับ เขาต้องการอาหารเยอะ เพื่อที่จะลำเลียงไปผลิตดอกผลิตฝักเนี่ยนะครับ ถ้าอาหารมันไม่ถึง ปุ๋ยไม่ถึง ดอกที่ติดอาจจะร่วงได้นะครับ หรือติดดอกแต่ดอกอาจจะไม่เยอะ หรือดอกอาจจะร่วง เพราะว่าพืชทุกชนิดเนี่ย ถ้าอาหารไม่เพียงพอนะครับ ต่อเมื่อติดดอกเขาก็จะสละดอกทิ้ง เพื่อที่จะรักษาตัวต้นตัวแม่นะครับ ไม่ให้มันตายพูดกันง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเสริมทุก 7 วันหรือ 5 วันครั้งนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ถั่วให้ผลผลิต สูตรนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะใช้ได้เฉพาะถั่วนะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นมะเขือ เป็นพืชอื่นๆ ที่เราเก็บผลผลิตนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ทุกครั้ง บางท่านบอกว่าต้องใส่ทุกครั้งหลังเก็บไหมครับบ่าวต้นถามผมมานะครับ คือถ้าพี่น้องเก็บทุกวันล่ะ หรือวันเว้นวันล่ะ จะต้องใส่ทุกครั้งเหรอ ไม่จำเป็นต้องใส่ถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสถึงขนาดนั้น เอาเป็นอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าถั่วฝักยาวเนี่ย เขาไม่ต้องการปุ๋ยถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ขาดไม่ได้ โดยเฉพาะช่วงที่ติดดอกติดฝักเนี่ย อาทิตย์ละครั้งก็เพียงพอแล้วครับ ใส่สูตรเสมอ 15 ก็ได้ เสมอ 16 ก็ได้ หรือจะให้ดีก็สูตรตัวท้ายสูง หรือจะผสมสูตรตัวท้ายสูงนะครับ เช่น 13 13 21 มาผสมกันกับสูตรเสมอ 15 อย่างละครึ่งก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ถั่วของเราเนี่ย มันมีอาหารส่งไปหล่อเลี้ยง ไปผลิตดอกผลิตฝัก และทำให้ถั่วไม่โทรมนะครับ ยืดเวลาการเก็บเกี่ยวไปได้อีกหลายเดือนนะครับ บางท่านบอกว่าไม่เกิน 2 เดือน มันก็ใช่นะครับ เพราะว่าถั่วฝักยาวเป็นพืชอายุสั้น แต่ถ้าเรามีการบำรุงอย่างที่ผมว่าไปนะครับนะ ของผมเนี่ยเก็บได้ยาวนานถึง 4 เดือนนะครับ 4 เดือนเนี่ยผลผลิตยังดีฝักยังสวยนะครับ แล้วก็ไม่เป็นหางหนูด้วย คือไม่จำเป็นต้องไปฉีดอะไรตัวมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ คือก็ปุ๋ยทางดินเนี่ยเป็นหลัก ให้พี่น้องนะครับจำไว้เลยว่าปุ๋ยทางดินเนี่ยคืออาหารหลักของพืชทุกชนิดนะครับ ก็คุยกันประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ